ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและวันนี้อยู่กับเฮียแจ็คนะจ๊ะเราอยู่กับ Mermaid นี่แหละของค่าย พี จี เลยเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงแต่ก็ไม่ได้เก่ามากขนาดนั้นนะ เหมือนเดิมทุนพันเบ็ดร้อยเริ่มเปิดสิบไปเลย เกมนี้เขาว่าเขาว่ากันว่าเข้ายากมาก ดูดิว่าเราจะมีบุญไหม จริงๆเข้ามาสักนิดสักหน่อยก็พอแล้วนะเราก็ มีกำลังใจแล้ว มีเงินแล้วไปก่อนเลยเท่าไหร่แล้วโอ้ยเจ็ดร้อยแล้วเหรอ วายมันโดดดูวายโดดสองแถวไหมว่า ก็ยังดียังได้บ้างอะไรบ้าง เอาวายสามตัวมาแน่ๆไปก่อนเลยเนี่ยเรื่อยๆเลย ไม่ต้องรีบเลย อืม สามสิบบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เอ้ามาดิวะ อุ้ยไม่มีแล้วโอ้โหมาตัวเดียวเนาะ ก็ยังนิ่งอยู่ นี่ เฮ้ยเข้าว่ะ เข้าเลยว่ะมันก็ดีดิเข้าเลยมันก็ดีดิ อ่ะ มีโอกาสได้ลุ้นมากขึ้นเพราะว่ามันจะกลับกลับด้านกัน แปดครั้งไปลองดู ไว้โดดเหมือนเดิม แต่แปดครั้งโอ้ยทีแรกมาก็ยุ่งแล้ว นี่นี่มาได้หลายหน่อย ยังไง เฮ้ยโอ้โหดูกระเบนดิ เสียดายว่ะ เรายังไม่ได้เสียทุนนะแต่ว่ามันจะไม่แตกเลยก็เกินไปอ่ะเนาะมันก็ต้องให้มันแตกให้บ้างอ่ะ แตกยี่สิบบาทเนี้ย ร้อยห้าสิบ มาคูณสิบสามร้อยขออีกรอบคูณสิบโอ้โหไม่มาว่ะห้าร้อยห้าสิบบาท ก็ยังถือว่าได้อยู่อีกสองครั้งก็เท่ากับว่าเกมนี้ก็ ยังไงมันก็กำไรแหละมากน้อยแค่นั้นเอง ใช่ปะล่ะ เออ ครั้งสุดท้าย ยังยังไหลอยู่ สามสิบบาทก็ยังดีสิริรวม หกร้อยบาทถ้วนเลยก็ อ่ะได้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 สองครั้งสามครั้งไปปล่อยให้หมดเลย เปิดออโต้แล้ว มาน้อยแท้ กดหมุนมือไหมหมดหมุนมือดีกว่า เรามาหมุนมือกันดีกว่าเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสามร้อยห้าสิบโอ้โหคูณหนึ่งเองเหรอวะเสียดายไม่เป็นไร นี่หมุนมือทีแรกเมื่อกี้เป็นไงสุดยอดเลย สามร้อยห้าสิบเลยนี่หมุนมือกดหมุนได้เล่น โอ้ตัวแพงไม่มาเลยเหรอ โอ้ย อืมวายอุตส่าห์อยู่ข้างหน้าแล้วเอ้ยเท่าที่เดิม เอ้า พันสี่ไปก่อนเลยตัวแพง big win แน่ เกมอุ้ยวายมาคู่อย่างนี้ด้วย คูณห้าวายมาอีกเต็มยกกระดาน หกพันห้าร้อย ไปก่อนแล้วมึง มาอีกยังไม่จบด้วยคูณห้า สองร้อยห้าสิบ อีกรอบหนึ่ง คูณห้า สามร้อยห้าสิบ โอ้โห รางวัลก้อนโตไปดีอยู่ดีๆก็เข้าอย่างนี้ก็สวยดิ รางวัลก้อนโตก้อนนี้ อยู่ๆก็เข้า เข้า scatter ยังไม่เข้าเยอะขนาดนี้เลย รางวัล mega win super mega win แปดพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทพอเลยเดี๋ยวหมด เพราะฉะนั้นวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนเลยกำไรเป็นหมื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์กดสมัครด้วย